สวัสดีท่านผู้ชมครับ พบกับสวนใจสั่งมา Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับมาเจอก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ สูตรเข้มข้นนะครับ นี่ครับบริเวณนี้ฮะ ก็เลยจะมาชิมนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับนี่ ผ่านมานะครับข้างสถานีรถไฟนะฮะ นี่ฮะ เนี่ยร้านครับ สั่งไว้แล้วครับมีเหลืองครับ กับเส้นหมี่ขาว นี่ครับหม้อเป็นแบบนี้ฮะ นี่ฮะแม่ค้าใจดีฮะ <laughs> ยิ้มด้วย <laughs> ก็บรรยากาศร้านก็กันเองนะฮะเนี่ย ครับก็มี3 4 5โต๊ะอยู่นะครับมีแคบหมูด้วยนะฮะเนี่ย แคบหมูนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้จุดบริการน้ำแข็งฮะเนี่ย แก้วตรงนี้นะครับแล้วก็มีผักนะครับ มีถั่วงอกนะครับแล้วก็โหระพานะครับ นี่ฮะโอเค ครับเดี๋ยวไปชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ มาแล้ว เส้นหมี่ขาวครับเนี่ย รถแรงครับ มาแล้วครับเนี่ย ต่อไปก็จะเป็นมีบะหมี่นะฮะนี่น้ำตก นี่น่ากินมากครับ <laughs> เดี๋ยวลองชิมครับว่าอร่อยแค่ไหนครับไป โอเคครับเนี่ยได้มาแล้วครับหมี่เหลืองครับนี่ยั่วๆครับเดี๋ยวผมยังไม่ได้ปรุงนะชิมก่อน อร่อยแล้วครับไม่ต้องปรุงแต่ผมจะใส่ <coughs> พริกเพิ่มนิดหนึ่ง นิดหนึ่งนะ ใส่พริกเพิ่มนิดหนึ่งนะเนี่ย
โอ้มันเยอะไป
มาก ครับก็ยังไงก็ฝากร้านนะครับตรงนี้อร่อยมากครับพามาชิมได้ครับสวัสดีครับ